สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อ สบายดีเวลาตะเวนตรงหัวพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนตะเวนตรงหัว อ่ะบักนาค ทักทายพี่น้องดูนาค แล่นำอีกมึงนี่ก็ดี รอดตายอย่างปาฏิหาริย์เลยบักนาค รถตามมันหรือมันไปแล่นตามรถละมือน่ะเลือดปากแตกเนาะ <laughs> เลือดย่อยหูดังมาอ้าปากปงๆปงๆอยู่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ กำลังสิไปยามหลี พ่อแม่
ยามหลีจะเฮ็ดหลีไว้ที่จะสิไปยามหลี
หลีบ่แม่นหลีเฮาหลีอัน <laughs> หลีลุงพุ่น
อืม สิไปยาม
ไปยาม หลีลาว
ยามต้อนยามหลี
ไปยามร่อน ร่อนยามโตะ
เอ้ย ยามร้อน ลิ้นพันกัน
แดดมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย
จอปลาลงมาจาก ของหน้าเพิ่นนั้นมันสุกแล้วเพิ่นเลยไล่น้ำลงมาบัดนี้เพิ่นเป่งน้ำออกจากเขาหั่นนะ
สุกแล้วข้าวข่อยก็ต้องใช้สุกแล้ว
อืม เขาเจ้านะ
อืม
แม่นซะบ่
อ้าวผม
<coughs> เพิ่นเป่งน้ำออกจากเขา แล้วเราคิดว่า ปลามันสิลงเนาะ แต่เจ้าของเพิ่นน่ะ บ่มั่นใจดอกว่ามันสิมีปลาหรือบ่ในนาน่ะ เฮาเลยลองเบิ่งเฮาว่า เดี๋ยวสิไปยามเบิ่ง ตอนเที่ยงข่อยสิไปยามเบิ่งเด้อว่ะ ไปโลดแล้วเพิ่นว่า พอได้ปลามาต้มกินนี่บ่ เฮาก็เลยถือโอกาสมาสิไปยามเบิ่งพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นนำกันโลดว่ามันสิมีหรือบ่มี
ใช่ ถ้าอยู่นอนห้างนะมีแน่นอน
อืม
อยู่พุ่นนะ
อยู่นี่นะบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่มี
อยู่นี่นะ
ไปลุ้นนำกัน
หน้ามันขาด บ่มั่นใจ เฮ้ยไผมาเกี่ยวหญ้านะ
เขาน้องแคทบ่
โอ้เด็ก ให้ยังมีอยู่
อืม พักพักพัก
อ่อนแดดเลย
โอ้ มาพักน้องกกกระเดานี่ก่อน
มันเย็น อ้าวเย็นเลยเว้ย
ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้นะเป็นกล้องใหม่นี่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปซ่องเฮานะเฮาสิเอาซ่อง คลิปซ่องเฮานะ
เอาเอา
เฮาสิเอากล้องใหม่ถ่ายทุกคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ
แต่ว่า
ถ้ามัน
กล้องมันนั่นน่ะ
กล้องมันบ่ดีพี่น้องเอ้ยบาดนี้นะมันบ่ชัดไหมกล้องถ่ายวิดีโอนะ
คือ
เอ เจ็ด นั่นแล้ว
เอเจ็ดหนึ่ง
เอเจ็ดหนึ่ง นะ เอ เจ็ดหนึ่ง นะพี่น้องเอ้ย
สองเดือนสามเดือน
นี่แหละนี่มันออกมาเป็นแบบนี้แหละนี่นี่นี่เห็นบ่
ภาพเบลอเลย
อืม บ่พอท่านที่เท่าใด นี่ ที่น้องชายซื้อให้แหละกลับมาก่อนบักนาค กลับมาเศร้าโฮมก่อน หมานาคมันสิเป็นอันนี้แหละมันสิเป็นสีนี่มันออกสีแดงๆตอนทำเทียมมานะยังน้อยๆหนึ่งเนาะอันนี้บักใหญ่หนึ่ง
จักเคยจำไม่ได้
สัตว์ลวดขึ้นลวดขึ้นขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบางคนก็ท้วงว่ากล้องเฮาบ่ชัดเอากล้องใหม่ในถ่ายนะว่าซั่น
กล้องใหม่เลย
นี่แหละกล้องใหม่ช่องบ่าวลาวพาเพลินน่ะถ่ายกล้องใหม่ทุกคลิปเลยตั้งแต่ได้โทรศัพท์ใหม่มานี่เนาะถ่าย เอ เจ็ดหนึ่ง หรือ เอ เจ็ด หนึ่ง นั่นแหละ
สิซื้อใหม่อีกก็จังได
สองพันยี่สิบ
มีเงินซื้ออยู่บ่
จักสิเอากล้องไปได้แล้วมันจังสิดีบัดนี้มันจังสิภาพชัดเลย
ดีก็คือเฮาก็บ่มีเฮาบ่สิขึ้นบ่ไหวดอก
โอเค ไปต่อไปต่อไล่ไปต่อลูก
พาไปเบิ่ง เอา
บ่หลายยายห่างเดี๋ยวมันสิบ่ได้ของกินเที่ยง
กำลังเย็นกำลังสบาย
บ้าตัวอ่านไปก่อนเลยมันสิได้ของกินเที่ยงไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อจะว่าปลาแหล่นตัวเตี้ยตัวเตี้ยอยู่บ่จักเฮาคิดว่าในน้ำมันต้องมีปลาเฮาว่าในเมื่อในนามีเขาเลยแต่ว่าปีนี้น้ำบ่ล้นไหล้นคันเพิ่นว่าแล้วบ่ฮู้มันสิมีปลาหรือบ่เพิ่น
ปีแล้วนี่ได้มีปลาบ่
นี่หั้นแหละปีแล้ว
เออ
ปีแล้วนี่น้ำออกแก่งเด้
ออกแก่งออกหน้าที่เจ้าบ่มีปลา
อืม
แล้วจำได้
ลุ้นไปนำกันยาวๆนี่ล่ะนี่โอ้ยน้ำแห้งเบิดเลยเฮ้ยน้ำบกไว้อีหลีเพิ่นเฮ็ดนี่มันยุลงเบิดเลยอืมอืมน้ำบกไว้อีหลีนี่แหละหน้าเพิ่นแหละนี่ที่ให้มายามนี่แหละ
อืม
เสียงน้ำต้นเลยทอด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 กี่เงาะซุเพิ่นสิมาเกี่ยวเข้าแบบว่าย้อนไปนี่แหละตัวสุกตัวบ่สุกอืมตัวก้ม
แล้วเขาปน
ตัวก้มตัวหาการ
เขาปน
ตัวหาก็เป็นดอกก็มี
เวลาเขาปลูกแล้วบ่เลือกมันก็สิเป็นแบบนี้
นี่แหละพี่น้องเอ้ยรีบไป
พอแล้วติสวยอะไรเขาอยู่ทางสวย
เอาสิเจาะเบิ่งว่ามีปลาเห็นปลาแล้วสิเจาะเบิ่งว่าเห็นปลาแล่นอยู่บ่อืมปลาซิวเป็นแพอยู่เจ้าของเพิ่นว่าแต่บ่มีปลา
ในใส่เป็นเพกันโอ้หมูอ่ะเลย
ดี
ใส่เป็นพี่น้องเอ้ยปลาซิวเป็นแพว่าซั่นเฮาบ่เห็นจักโตอืม ใส่มีจักโต เอาไปโลด จะไปมันอึดมันอยาก
สิบ่ได้พอมุกนะบ่
พี่น้องเอ้ย ฝนตกบางอย่างในในในอยู่ในนาอยู่ในบ้านบ้านนนหังนะยังได้ มันกำลังลงเพิ่นว่า หักเข้ามาพี่ก่อนบริกินเฉย ปลานะปลาลงหลี มันตกแห้งนำอีกมือหนึ่งนะหอย
มัดดีแท้ๆปานว่าย่ามันหลุดไปนี่โอ้
ลงนะ อ้าว เกิดถือตัวใหญ่แล้วก็อย่ามันไป
โพโพ
ว่าว่าลีมันบ่ได้แม่นลีอันนี้นะ เอิ้นอีหยังก็แนวตรงปลาซื่อๆ
นี่เด้ ได้พอมกอยู่บ่ไล่เบิ่งอะดู
อากุ้ยพี่น้องเอ้ยมกน้อยเห็นไหม ปลาซิวก็ตัวน้อยๆซะ แม่นว่าวดอก <laughs> เฮาบ่กินเฮาบ่อยากตัวน้อยๆเอองู
ใช่
ผู้ ไปเลย
มันสิลงมานะ
อ้าวหมูป่า หมอเตรียมถามมารอกินปลาซิว
มื่นพอแล้วมันจังสิมีปลาลง
งูตาปลา
โอ้ย บ่ไหวบ่ไหว
สิได้อ่านกินไว้ก่อน อ่านสูงโพด
ยอมยอม อึดอยาก
อึดอยากปากแห้ง
บ่คือทางปากเชเนาะ
อืม
ปากเชน่ะสิหลายคัก
เขาเจ้าก็อยู่เขาเจ้าอยู่ใกล้เซปูปลานาน้ำมันก็สิบ่อึด มันเป็นแม่น้ำใหญ่ บ้าน
ช่อง
บ้านเจ้าน่ะแม่น้ำพี่สัง
ช่องบ่าวลาวคนอินดี้ครอบครัวอินดี้ช่องน่ะป้าทุไปตาสะออนเขา ส่วมน้ำน้ำออกแกงอะไรนี่เด้
ของอยู่
พอได้ปลาสิว่าบ่ปลาดุกปลาขอปลาสารพัดปลา
เอาก็อยู่ไสก็ได้เขาก็หาไก่เซ่นะ
บ้านเฮาหรือบ่มีฮอดปูฮอดปลา โอเค
อีหยังก็อึด
บ่ไรห่างข้อเก็ดเข้าจักเม็ดสองเม็ด
ขอกิดเขา เขาเป็นสีสุกนะ ซ้ำนี่แหละเขาเฮากันเนาะ
เอามาเมื่ออะไรเมื่อ
เห็นเหรอ
ฮ้อนแดด บ่คุ้มบ่คุ้ม
หอมเด็ด
ยัง เอาเมื่อให้ผู้เจ้าเพิ่นเบิ่ง <coughs> ยอมรับว่าเขาเพิ่นนี่งามขนาดเลยพี่น้อง
เอาผักกระยงกินเลยนะ
เอาไปกินกับหยัง
เป็นสาม
อยากเอาไปเลย บอกนาคไปทางไหนแหละนาคนาคนาค นาคนาค ไปเด้อไปเด้อ นี่แหละหน้าเล่านี่จะขึ้นไปนี่ ตามหลอมขั้นขึ้นไปนี่เข้าทุก ฝั่งมาทางนี้จะเป็นของเรา ทางนั้นขึ้นไปทางลักหัวผู้เดียวผู้ลักหัว ฝั่งมันเป็นของเรา ไปแต่สะออนปลาบ้านเขา ปลาบ้านเจ้าเรามีแต่ปลาซิวขี้มัด
โอ้ยปลาซิวกับบ่มีซ้ำ
มันไปเฮ็ดในใดกินอันนี้ ว่าดูพี่น้องเอาไปเฮ็ดในใดไปลาบบ่ เนื้อไปก้อย มีแต่จะไปเทให้เป็ดให้ไก่แล้วคันแนวนี้ <laughs> โอ้โห ไม่คุ้มเลย เบิ่ง
ขนาดกระปูก็ยังอึด
ปีนี้บ่มีฮอดกระปูเนาะ
บ่มีกระปู
เบิ่งบรรยากาศเอาเด้อพี่น้องเด้อได้บ่ได้ก็ดีเนาะ
มื้อนะ
บ่ให้เครียดบ่ให้ซีเรียส เฮาก็คิดไปไกลอะไรเฮาก็โอ้ สิมีปลาขอปลาดุกเนาะลงไปปลาเข็งใหญ่ว่ะ ลงไปข้างในตอนเพิ่น
แต่ข้อย บ่เคยคิดเลยเพราะว่า
อืม
มันเงียบนิ่ง
บ่ได้ยินฮอดปลาปุ๊บๆเปียๆเนาะ
บ่ได้ยินปลาประกวดไปเปีย อยู่ไทยอยู่หน้าอยู่หน้าอยู่บ้านน้ำหังมันยังยังเห็นปลาขอบ่อนเด้
แม่นบ่
อยู่หน้าไห้นั่นเด้ หาไห้
โอเค จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะ คลิปต่อไปก็สิเป็นคลิปหยังก็ไปเบิ่งไปชมกัน ปล่อยคลิปไปล่าสุดว่า กินหมักพร้าวมาให้ลูกสาว พอสาวไลสิได้เมื่อมื้ออื่นเมื่อบ่เมื่อก็ท่าลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
จักแนวใด
อืมจักสิเป็นจังได เป็นเมื่อจังหวะเมื่อ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายดีสำบายดี
สบายดี